พายุเข้าอีสานอุตุประกาศถี่ขึ้นฉบับที่ 4 ดีเปรสชันแรงเป็นพายุโซนร้อน ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ ฉบับที่ 4 พายุดีเปรสชันแรงเป็นพายุโซนร้อนกระทบไทยฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรงย้ำพายุเข้าอีสานวันนี้หนักสุด 11 จังหวัด เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้ พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 210 กิโลเมตรทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองกวางบินประเทศเวียดนามมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 17.5 องศาลองจิจูด 118 องศา ความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแนวโน้มจะทวีความแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนคาดว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวนบินประเทศเวียดนามในช่วงเย็นวันนี้ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันขับเคลื่อนเข้าประเทศลาวตอนบน และจะอ่อนกำลังลงอีกเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตามแนวมรสุมเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย จากอิทธิพลดังกล่าวทำให้ในช่วงวันที่ 30-1 กันยายน ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักมากขึ้น และมีฝนตกหนัก หลายพื้นที่กับมีลมแรงภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะนครพนม สกลนคร มุกดาหาร บึงกาฬ หนองคาย เลย อุดร หนองบัวลำภู กาฬสินธุ์ ขอนแก่น และชัยภูมิ ส่วนภาคเหนือและภาคกลางตอนบนจะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ 31 สิงหาคม โดยเฉพาะจังหวัดน่านตอนล่าง แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมแรงในช่วงนี้ด้วย